วันนี้เราก็จะมารีวิวเรื่อง Spy Family Code White หลังจากที่ดูมาเมื่อวานนี้ ก็ยังเป็น anime ที่รวบรวมความหลาย emotion ไว้ในเรื่องเดียวกัน และน้องอันแน่ก็ยังเป็นตัวตึงของสำหรับเรื่องนี้อยู่เหมือนเดิมเช่นเคย และแน่นอนเรื่องนี้สามารถดูได้ทั้งครอบครัวไม่มีฉากรุนแรงรับประกัน และสิ่งที่ตลกก็คือความสัมพันธ์ของยอกับลอยเนี่ย มันมีความแบบว่ามหากาพย์แห่งความเข้าใจผิดมากส่วนเรื่องความโบ๊ะบ๊ะก็ต้องยกให้น้องอานเนี่ยอยู่เสมอ และก็เป็นคนที่ช่วยให้สานสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวเนี่ยดีขึ้นต่อไป และมันก็เป็นบทบาทสำคัญสำหรับเรื่องนี้ด้วยแหละเพราะว่าน้องเป็นคนกลุ่มความลับของประเทศชาติไว้และเรื่องนี้ที่ฮาที่สุดก็คือความสื่ออารมณ์ของความการอันคีค่ะ ใช่ขอบคุณฟ้องไม่ผิด ถ้าใครที่ดู trailer ก็จะเข้าใจทันทีว่ามันหมายความว่ายังไง ใครอยากเห็นบทบู๊แอคชั่นน้องยอจัดให้ ของลอยก็มีด้วยนะ แล้วปกติเวลาดูหนังที่มันเฮฮาคือฉันก็ไม่ได้ขำแบบมีเสียงออกมา แต่นี่เป็นเรื่องแรกที่ทำให้ฉันขำแบบมีเสียงออกมาสุดๆ ไม่ได้มีเราแค่คนเดียวนะที่หัวเราะมีเสียงนะทุกคนนะหัวเราะกันมีเสียงเต็มที่เลยแหละเราหลงสุดๆ และสิ่งที่ฉันประทับใจที่สุดก็คือซีนการช่วยโลกใบนี้ไว้โดยความสามัคคีของครอบครัวนี้และครอบครัวฟอร์เจอร์ หลังจากที่ดูจบสิ่งที่ฉันอยากทำคืออะไรรู้ไหมหาขนมเมเลยเมเลยถ้าไม่เจอก็ต้องทำเองขึ้นมา